สวัสดีวันหยุดค่ะ วันนี้ติ้งมาชวนเพื่อนๆทำน้ำปลาหวานค่ะ ช่วงนี้เชื่อว่าทุกครอบครัวเนี่ยแทบจะอยู่บ้านกันเต็มอัตราเต็มจำนวนเลยนะคะ บางท่านก็กักตัว บางท่านก็ work from home นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เราต้องเป็นแม่ครัว เป็นพ่อครัว หรือว่าเป็นกุ๊กน้อยๆกันที่บ้านนะคะ วันนี้มาชวนทำน้ำปลาหวานค่ะ น้ำปลาหวานกุ้งนะคะ ติ้งก็จะใช้กุ้งแห้งทั้งบดทั้งเป็นตัวนะคะ เรียกได้ว่าทานกันให้เพลินกันไปเลยค่ะ แล้วก็ส่วนผสมก็มีไม่เยอะค่ะ มีน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ติ้งจะเคี่ยวแบบให้เขาเหนียวหนึบให้น้ำตาลละลายเลย แล้วก็สูตรนี้จะไม่ใส่น้ำนะคะ จะเป็นใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาดีนะคะ เป็นเกรด เอ นิดนึง แล้วก็ ใส่กะปินะคะ ติ้งจะใช้กะปิที่ตำน้ำพริกนะคะ ไม่ใช่กะปิแกง กะปิตำน้ำพริกเนี่ยเขาจะมีความละเอียดนะคะ แล้วก็จะไม่มีอะไรเจือปนมากนะคะ ทานอร่อยค่ะ พอส่วนผสมสามอย่างของเราน้ำตาลน้ำปลากะปิเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ยิ่งเคี่ยวเนี่ยยิ่งจะทำให้น้ำปลาหวานเขาเหนียวเข้มข้นนะคะ กุ้งแห้งป่นนะคะ หลังจากที่เคี่ยววัตถุดิบสามอย่างแบบเหนียวข้นแล้ว ติ้งถึงจะใส่เป็นกุ้งแห้งป่นลงไปนะคะ หอมแดงสด แล้วก็พริก ติ้งจะใช้เป็นพริกสองอย่างด้วยกัน คือพริกแห้งกับพริกสดนะคะ พริกแห้งก็จะเป็นพริกจินดาแห้ง ติ้งจะมาสับเป็นแว่นๆนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อให้กินง่าย ส่วนพริกสดเนี่ย วันนี้ติ้งใช้เป็นพริกจินดาสดสีแดงนะคะ หรือมีพริกขี้หนูนะคะ ก็ใช้เป็นพริกขี้หนูได้นะคะ หั่นบางๆ พริกกับหอมเนี่ยอยากให้เพื่อนๆหั่นแล้วก็ผึ่งลมไว้ เพื่อให้น้ำพริกน้ำหอมเนี่ยเขาแห้งไปโดยธรรมชาติ ถ้าเราหั่นแล้วเราใส่เลยเนี่ย จะทำให้ความเข้มข้นของน้ำปลาหวานเราลดลง เพราะว่าหอมแดงเขาก็จะมีน้ำอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็พริกเหมือนกันนะคะ ก็จะโรยหน้าด้วยกุ้งแห้งที่เป็นตัวที่เราแช่น้ำอุ่นไว้ก็นานพอสมควรนะคะ เป็นชั่วโมง จะทำให้กุ้งนุ่มนะคะ เพื่อนๆลองทำทานเองที่บ้านนะคะ ติ้งเชื่อว่าเป็นเมนูหนึ่งที่ทุกคนในครอบครัวเนี่ยชอบนะคะ มีคำแนะนำติชม หรือมีวิธีเคล็ดลับเด็ดๆ จะแนะนำติ้งนะคะ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาทักทายกันในเมนูต่อๆไปนะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมกินกับติ้งไปก่อนนะคะ